'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I
เสื้อคอตตอน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ ต้อนรับซัมเมอร์อีกแล้ว กับผ้าคอตตอนพิมพ์ลายดอกนะคะ ตัวนี้ผ้าพื้นเขาจะมีพิมพ์ลายแล้วก็มีเดินด้ายปักทั้งตัวเลย พร้อมปักฉลุนะคะ detail ตัวนี้ที่อกจะเป็นการแทรก trim ลูกไม้แบบชิ้นต่อชิ้นนะคะ ก็คือจะมีความโปร่งด้านใน ช่วงอกตรงนี้จะโปร่งหมดเลย แล้วก็ด้านในซับเป็นผ้าคอตตอนสายเดี่ยวนะคะ ใส่สบาย detail แขนจะเป็นแขนทรงพองประมาณนี้ มีรูดยกหัวไหล่นะคะ แล้วก็แทรก trim ให้ลิงก์กับช่วงอก ก็คือจะโปร่งเหมือนกัน แล้วก็ต่อชายด้วย trim ลูกไม้2ชั้นนะคะ ขอบช่วงนี้ค่อนข้างกว้าง ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะติดหรืออึดอัดนะคะ ลูกไม้จะเป็นเนื้อแบบเนื้อบางนุ่ม ไม่แข็งแล้วก็ไม่ทำให้ดูรัดต้นแขน คอกว้างนะคะ ตัวนี้เหมาะใส่ช่วงซัมเมอร์ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นการโชว์ลายผ้าเต็มๆเลย มีเจาะหยดน้ำนะคะ แล้วก็เป็นกระดุมหุ้มผ้า สีสันน่ารักมาก ตัวนี้มาทั้งหมด3สีนะคะ ลายแรกจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ หวานๆหน่อย ไม่ค่อยฉูดฉาดมาก สีที่2กับสีที่3ก็จะสนุกขึ้นนะคะ จะมีหยอดใบไม้สีเขียวเข้ามา อันนี้จะออกเหมือนโอรสนิดนึง แล้วสีใบไม้ก็ชัดขึ้นนะคะ สีที่3จะเป็นดอกสีเหลือง น่ารักทั้ง2ลายเลย นี่อันนี้ก็โชว์ลายผ้าเต็มๆ ตัวนี้ทุกสีเป็นพื้นขาวนะคะ แมทกับกางเกงยีนก็น่ารัก ใส่ไปเที่ยวช่วงวันหยุดยาวนะคะ แมทขาสั้นขายาวน่ารักหมดเลย มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL นะคะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt and now I find it Next to me, I come to understand this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home, and I'll never be alone. If you're ever feeling blue and you think there's nothing you can do, call me out, 'cause I'm a real